สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ วันนี้เรามา reaction วันนี้ขอแทรก ทุกตารางนะครับผม แล้วก็ขอแทรก Super Nowhere Game ด้วยนะครับ ขอมา reaction นี้ก่อนนะครับ เป็นเพลงใหม่แล้วกันนะครับ ของในโปรเจกต์ Into the Mind นะครับผมของ EP เป็น EP อัลบั้มใหม่เนาะของทาง INTO1 ที่เปิดตัวออกมา แล้วก็เปิดด้วยซิงเกิลแรกนะครับ ก็คือชื่อว่า Hit the Punchline จริงๆแล้วความหมายของ punchline เนี่ย ถ้าโดยทั่วไปโดยปกติเนี่ย ถ้าเราเปิด dictionary ความหมาย punchline จะแปลว่าเหมือนกับพวกมุกตลกหรือมุกฮุกต่างๆ ที่แบบว่าเวลาตลกเขาเล่นกันเนี่ย แล้วก็แบบถ้ามุกไหนตลกมากเรียกว่า punchline แต่มันคงไม่เหมาะกับบทเพลงเพลงนี้เนาะ ถ้าเราได้ยินฟังเพลงนี้มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย แล้วก็พยายามจะหาความหมายออกมาเนี่ย ความหมายที่เขาถูกแปลออกมา มันเหมือนกับการสืบสานวัฒนธรรมอะไรบางอย่าง เป็นเหมือนกับการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มันก็เหมือนกับ INTO1 เนี่ยเป็นตัวแทนของวัยรุ่นยุคใหม่ที่ได้รับการสืบสานวัฒนธรรมจากทุกๆทางมา จนมันเป็นตัวตนของเราในวันนี้ แล้วก็เราจะเอาตัวตนเนี่ยไปต่อ แล้วก็ค่อนข้างสอดคล้องกับโปรเจกต์ Into the Mind ก็คือเหมือนกับการออกธุดงค์เหมือนกับการออกเดินทางเพื่อไปเจอเป้าหมายใหม่ในที่อยู่ปลายทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายแรกของเขาคือซิงเกิลแรกคือ Hit the Punchline หมายความว่า Punchline เนี่ยมันไม่ใช่มุกตลกแล้ว แต่ความหมายมันคือ last word of story หรือแบบฮุกสุดท้ายอ่ะเรียกว่าหมัดฮุกแล้วกันเหมือนเป็นหมัดฮุกสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ hit the punchline หมายความว่าฉันแตะไปถึงจุดที่ฮุกแล้วหรือฮุกคุณได้แล้ว มันหมายความว่าตัวเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสืบต่อวัฒนธรรมหมายความว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันเป็นตัวเราแล้ววันนี้ฉันฮุกแล้วฉันฮุกคนฟังฉันฮุกคนดูฉันฮุก insider แล้วว่าวันนี้ สิ่งที่เราทำมาตลอดการเดินทางของ INTO1 เนี่ยมันถึงจุดที่พร้อมจะยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ก็เลย hit the punchline นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นความหมายแบบนั้น แต่ชอบที่ธีมของ EP อัลบั้มเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางของการใช้วัฒนธรรมจีนมาร่วมสมัยได้อย่างลงตัว แล้วก็เป็นการสื่อสารวัฒนธรรมอย่างที่จะ punchline เนี่ยก็มีการใช้สิงโตเชิดมาเป็นแกนนะครับ ก็เป็นศิลปะของทางจีนกวางตุ้ง ก็คิดว่าเพลงเพลงนี้ก็ถูกดีไซน์มาให้มีการทำนองหรือมีท่าอะไรต่างๆ ให้มีความเป็นจีนกวางตุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กันตัว MV ยังไม่มานะครับ มีเป็น dance version ก่อน แล้วก็มีเป็นLion Dance นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันกับ dance version ก่อนเลยแค่ dance version ก็น่าจะสวยมากแล้วว่ะเพราะว่าน้องๆออกมาใส่ชุดฮั่นฝูเป็นแบบว่าชุดแบบจีนแบบว่าโบราณนิดนึง แล้วก็ออกมาเต้น dance version กัน แค่นี้ก็สวยมากแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันกับ INTO1 นะครับ กับ Hit the Punchline ก่อนอื่นขอขอบคุณทาง INTO1 ด้วยนะครับ ที่อนุญาตทำ reaction ได้อ่ะไปดูคลิปแรกก่อนเลยครับ เป็น INTO1 Hit the Punchline ครับผมกับ Dance Version มาพร้อม ต้องใส่เสื้อสีแดงให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึง เปิดด้วยกลองแล้วสิงโตเชิด ที่จริงคนไทยค่อนข้างคุ้นเคยนะกับเชิดสิงโตเนาะ
儀式現在開始。
เลิศ
一點天庭。
มันเหมาะกับการที่ให้หลิวอี้เป็น center มากอ่ะ มันคือหลิวอี้
點眼睛。
โอ้ยชอบ
三點口
โอ้ยชอบอ่ะชอบ costume อ่ะ มีความแบบฮั่นฝูเหมือนคณะเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็ใส่โค้ทยาวแบบ โค้ทแบบของคนจีนอ่ะ เลิศ โหเคยอยู่คือดีมาก โหท่ายากของ เลิศอ่ะ พี่ป๋อดีพี่ป๋อดี มันมีความประสานของความเป็นจีนสูงมากอะชอบอะชอบท่า มันเหมือนเอา adapt การเชิดสิงโตมาอยู่ในท่าเต้นด้วยอะ mika ดี น้องไม่ได้มาเล่นๆแล้วน้องมาแบบแข็งแรงแบบ ชีหยวน เลิศ โอ้โห posture เลิศเวอร์ คือแบบ โหสุด เจ๋งมากและชอบที่เขาเว้นที่ให้กับ ริกกี้อ่ะ รู้สึกว่าแบบ เขายังเหมือนกับว่าถ้าแบบน้องกลับมาเมื่อไหร่อ่ะน้องก็สามารถจะกลับมา มี position ของตัวเองยืนได้เลยรู้สึกว่าชอบเฮ้ยเจ๋งอ่ะมันเป็นแบบ 3เพลงที่ผ่านมาเราไม่เห็นเวอร์ชันนี้เลยมันจะมีความเป็นร่วมสมัยนะ3เพลงที่ผ่านมา เพลงนี้มันมีความเป็นจีนสูงมากมันมีความเป็นแบบสืบสานวัฒนธรรมมากมีความใช้ดนตรีจีนมีความอะไรแบบนี้แบบ อันนี้คือที่อยากดูรู้สึกว่าน้องวงนี้มีศักยภาพสูงมากสามารถทำได้หลายอย่างมากและการที่เอาอะไรแบบนี้มาผสานกับท่าเต้นผสานกับเนื้อร้องผสานกับตัวเพลงมันค่อนข้างจะแบบ อยากเห็นน่ะอยากเห็นแบบนี้ตั้งนานแล้วแต่3เพลงแรกอะเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้คือได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ นี่แหละคือการรวมกันของวงนานาชาติอะคือ INTO1 แล้วมันคือการแบบ ต้องได้เห็นอะไรแบบเนี้ยแล้ววันนี้เราได้เห็นแล้วมันสุดๆสุดจริงๆชอบโหท่าเต้นคือแบบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่า Lion Dance เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเขามีเป็นคลิป Lion Dance อีกคลิปหนึ่ง เราจะเห็นท่าเต้นเหมือนเชิดสิงโตแบบตึ้งตึ้งตึ้งมาเดี๋ยวอีก่อนเนี่ยท่าเต้นแบบเจ๋งอ่ะ เหมือนท่าเต้นแบบเชิดสิงโตอ่ะ มันมีความลื่นไหลมากอ่ะ Santa Santa ก็จะมีความเป็นแบบแข็งแบบแข็งกร้าวของเมื่อกี้ของหลิวอีจะมีความนุ่มนวลมากเลยอ่ะอ่อนช้อยมาก แต่ละคนเต้นคือแบบ มีสไตล์ของตัวเองมากเลยนะ เต้นท่าเดียวกันแต่มีสไตล์ที่แบบไม่ต่างกัน ดูดิเขาเก่งมากนะที่แบบ เหมือนท่าเชิดสิงโตอ่ะ เนี่ยท่านี้คือเหมือนกับสิงเวลาเขาอยู่ในหัวสิงโตเขาขยับลูกตา เจ๋ง นี่เหมือนเชิดสิงโต เลิศ <laughs> มีจี้อยู่ <laughs> จากซูเปอร์โนแวเกม โอ้ยเก่งมากลูก Patrick ทุกคนมีสไตล์เทคนิคการเต้นของตัวเองคือท่าคล้ายๆกันแต่คือเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดู AK ชอบชุด AK นะมีความเป็นแบบ แรปเปอร์แต่ก็มีความผสมผสานกับชุดจีนโบราณอยู่ น่ารัก อันนี้มีความน่ารักมากกว่าความแบบความเท่ ตอนที่ดู dance version จะมีความเท่มากแต่ละคน อันนี้มีความแบบแอบความน่ารักไว้ แต่ถ้าสังเกตมาดูเนี่ย Liu Yu คือแบบเหมาะจะเป็น หัวหน้าทีมมาก เพราะว่าจริงๆแล้ว Liu Yu เต้นเป๊ะมาก แล้วก็เต้นได้อ่อนช้อยมากกับท่าเต้นนะครับรู้สึกว่าแบบลงตัวมากไม่ใช่เราลองไปย้อนดู Liu Yu นะรู้สึกแบบใช่เลยเก่งมาก ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นอะไรดีๆนะครับของกับ EP แล้วว่าใหม่หลัง Into the Mind นะครับกับซิงเกิลใหม่อย่าง Hit the Punchline เดี๋ยวต้องรอดูและอยากเห็น MV แล้วว่า MV มันจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดไหนกับเพลงเพลงนี้ผมมันใหญ่โตได้อะเพราะว่าถ้าเราไปดูใน ทาง YouTube ของ INTO1 เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีคลิปหลายๆ คลิปที่ตอนนี้ทำออกมานะครับผมเพื่อให้คนได้ดูกันทั้งมีแบบ Into the Mind ที่เป็น behind the scene เบื้องหลังที่ทุกคนไปซ้อมสิงโตกันไปดูการเชิดสิงโตกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นภาษาจีนแล้วที่ฟังไม่ออกเนาะแต่ก็รู้สึกว่าน้องเขาไม่ใช่แค่แบบกับจะทำ MV หรือทำเพลงใหม่ๆ แต่เขา มีการ ลงไปใน detail ลงไปศึกษาจริงๆ ว่ามันทำยังไงนะก่อนจะมาซ้อมเป็นท่าเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้น่าสนใจมาก แล้วก็เห็นมีภาพ teaser ของ Into the Mind ออกมาแล้ว ก็เหมือนกับเป็นการเดินทางเหมือนธุดงค์เลย เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่เป็นเมืองเมืองหนึ่งอะไรเงี้ยก็รอดูว่าในโปรเจกต์นี้จะมีอะไรตามมาอีกบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยคิดว่าจะมี MV แน่นอนกับ Hit the Punchline คิดว่า MV น่าจะเท่มากๆด้วย เพราะน่าจะมีการเชิดสิงโตมาเกี่ยว รอดูกันเลย โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับ INTO1 นะครับ กับ Hit the Punchline คิดว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบกันเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาตามต่อกันจริงๆ Super Nowhere Game ตอนนี้ออกมาแบบเกือบครบแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นภาษาจีนอยู่ยังไม่มีซับไตเติลไม่รู้เขาจะทำซับหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทำซับเราก็คงจะได้ดูด้วยกันอีกแค่ EP เดียวนะครับ ก็คือ EP ที่ 4 นะครับ ผมที่ติดค้างกันอยู่เนาะเป็นการแบบเล่นสเก็ตน้ำแข็งเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ประมาณนี้กับ คอนเทนต์ของ INTO1 นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย